สวัสดีครับเพื่อนเช้านี้ครับตื่นมานะครับมาเลาะดูสวนครับวันหยุดโอ้นานๆนี่ครับมาดูกล้วยน้ำว้าของผมนะครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มจะแก่แล้วนะครับ นะครับรออีกสักครู่นะครับ รออีกสักพักก็คงจะตัดไปบ่มได้นะครับเพื่อนๆนะครับเราจะรดน้ำต้นไม้ก่อนวันนี้วันเสาร์ อากาศดีครับวันนี้ไม่หนาวนะครับไม่หนาว หนักไปทางร้อนมากกว่านะครับน่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะวันนี้นะครับ เมื่อคืนก็ได้เปิดพัดลมทั้งคืนแล้วพี่น้องเอ๋ย ฮ้อนแล้วครับเมืองไทยเฮา นี่ครับอีกเครือหนึ่งใหญ่นะครับนี่ อันนี้ทีหลังครับหลังเครือเมื่อกี้นี้ ลูกจะบ่ใหญ่ครับพี่น้องบ่ใหญ่ไปไหน เนื่องจากพันธุ์มันเก่าแล้วครับแต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือนี่ครับ นครพนมหนึ่งของผมครับผม ออกดอกแล้วครับ นี่ นอพอหนึ่งไม่รู้จะจับหมากให้บ่เนาะ ปลูกไว้สองปีแล้วครับ เดี๋ยวจะรดน้ำเขาก่อน ลิ้นจี่ลิ้นจี่ สายยางที่สั่นแถวนี้ อืมน้ำไหลบ่ เอาไหลอยู่ไหลอยู่ ปีแรกนะครับที่เขาออกดอก แต่ต้นไม่ใหญ่สักทีครับดินไม่ค่อยดี โอ้ต้นนั้นก็ออกจนออกเยอะกว่าอีกครับ พันนครพนมหนึ่งนะครับลิ้นจี่นครพนมหนึ่ง ผักหวานอยู่ตรงนั้นก็ลดก่อน บางคงบางหอย เครือเถาวัลย์นี้เรียบร้อยแล้ว น้ำไม่ค่อยแรงเป็นที่หัวฉีดหรือเปล่าไม่รู้ บางห้องนี่ก็สุกตลอดนะครับผม เป็นแล้วก็สุกแต่ลูกเล็กมันหลายปีแล้วเนาะ ต้นมันแก่แล้วครับ รดกล้วยก่อน หน้านี้หน้าแล้ง กล้วยก็ลำบากนะครับหาน้ำรดให้มันเลย แต่ดีกล้วยมันกักเก็บน้ำได้หลายครับ ดีนี่ก็เออคักขนาด ต้นนี้จะออกหวีกว่าก่อนนะครับผม มันก็เลยใหญ่กว่าครับพี่น้อง เริ่มแก่แล้วครับ แก่แล้วก็จะนำไปบ่มเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านนะครับมีประโยชน์กับร่างกาย มนุษย์กินเข้าไป อ่าเดี๋ยวต้นนี้ก็คงจะออกหวีต่อนะครับ เพราะต้นนั้นแก่แล้ว ผักหวานผมยังอยู่ว่าผักหวานผม รดน้ำไว้ อาทิตย์หนึ่งก็จะให้น้ำเต็มๆสักวันหนึ่ง แต่เราไม่มีเวลาครับ <laughs> ตื่นเช้ามาก็ไปทำงาน ล้างลูกมันก่อน เพื่อมีฝุ่น มะม่วง ออกลูกอยู่ลูกเดียว ไม่ได้ถ่ายมาฝั่งนี้นะครับนานแล้วครับ ส่วนมากถ่ายฝั่งนู้นต้นมะม่วงฝั่งนู้น โอ้ดอกคูณ ใบร่วงแล้วถ้าใบร่วงนี้ก็จะเตรียมออกดอกแล้วครับ ช่วงเดือนเมษาสงกรานต์ น้ำไหลไฟแทน เดี๋ยวลองเปิดใหม่กันนะ ลองปรับหัวใหม่ <coughs> นี่ครับต้นเล็กๆมันก็ขึ้นมาเยอะเลยครับ น้องนุ่งลูกเต้ามัน ถ้าเราได้สักกอหนึ่งแบบนี้มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับมีกินตลอดนะ ลิ้นจี่นครพนมหนึ่งครับผม จะได้กินหรือเปล่าไม่แน่ จะออกดอกครับ มะนาว มีมะนาวด้วย อยู่ใกล้ๆน้ำก็ได้การแบบมะนาว สิ่งที่หวังมานานก็คืออะโวคาโดนี่แหละครับตัวนี้ ไม่รู้มันไม่รู้มันจะออกผลให้เมื่อไหร่ครับ แต่หน้าแล้งนี่ก็ชะลอการเจริญเติบโตได้ บ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง หน้าแล้งก็ชะลอ นี่ครับได้ต้นท่วมหัวแล้วครับ แต่ยังไม่มีผลให้กินสักปี ยังเงียบอยู่ <laughs> รอต่อไป มาแล้วบักฮุงนี่ก็สุกตลอดครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับผม ต้นนี้ก็สุกอยู่แล้ว ลูกบ่ใหญ่แล้วมัน มันอยากดนแล้วครับต้นแก่แล้วแต่ก็พอได้ ได้ตำได้กินสุกอยู่ครับ ลองรดลิ้นจี่ให้เยอะๆก่อน เพื่อนเป็นหมากให้คือเป็นดอก อ้อมแล้ว ต้นน้อยๆนี่ <laughs> มันบ่ใหญ่ครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไร บางห้องต้นนั้น รดน้ำไป แค่แกลนไม่โตเลยมันไกลน้ำ ขี้เหล็กมาเป็นตะแกรงไงเนาะขี้เหล็ก เก็บคักขี้เหล็กตะแกรงก็น่ามัน นี่ครับมะละกอตัวนี้ก็ ได้การนี่ครับเป็นตะแกรงแต่ เดี๋ยวก็สุกครับเดี๋ยวก็สุก เสียดายแต่อะโวคาโดนะบ่เป็นหมากจักเทื่อ ปลูกสามปีสี่ปีแล้วครับ ชะลอการเจริญเติบโตอีกแล้วแรงมา ต้นนี้ยิ่ง แรงมาเนี่ยไม่โตเลยต้นนี้ ดินไม่ดีครับผม อ้าวหลุดซ้ำ <coughs> ตอนเช้ามาคนใช้น้ำเยอะครับผม วันหยุดมันก็เลยน้ำบ่แห้งครับ นี่ครับเช้าๆมาก็สูดอากาศบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อบ้านนอกบ้านนา เบิ่งผลผลิตของเฮา กล้วยเกยมาเนี่ย นี่ เครือใหญ่นะครับได้หลายหวีครับเกือบยี่สิบหวีประมาณ นะฮะ รอให้มันแก่อีกสักหน่อยนะครับก็คงจะตัดไปบ่มได้ กล้วยน้ำว้า โอเคขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ